กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับวัน
สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่สนใจ ไอ ดี เกมเจ็ดบาทและร้านเจอนะครับผมก็ มีร้าน ldo shop มาแนะนำนะครับร้านนี้นะครับมี ไอ ดี ให้เลือกมากมายหลาย ไอ ดี เลยนะครับ ส่วนมาก ไอ ดี ที่ร้านนี้จะเป็น ไอ ดี ศาสตร์นะครับอย่างเช่น ไอ ดี นี้นะครับ ไอ ดี นี้ก็จะเป็น มาเอลอันติตันนะครับหกทับหกเลยนะนี่รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับใครที่สนใจ ไอ ดี แนวนี้นะครับหรือ แนวอื่นก็มีนะครับ นี่ถ้า ไอ ดี ที่พวกออกแล้วเขาก็จะบอกว่าออก ไอ ดี โอ นะครับนี่อย่างเช่น ไอ ดี นี้นะครับก็คือออกแล้วนะ หรือถ้า ไม่อยากรู้นะครับว่า ไอ ดี ไหนที่ยังไม่ออกก็มาดูที่โพสต์นี้ได้นะครับ ทางเพจเขาก็จะแปะไว้ให้นะครับนี่ นี่เลยนะครับอย่างนี้เลยครับ อันนี้ก็คือ ไอ ดี ที่มาใหม่เลยนะครับ ใครที่สนใจก็ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับ
นี้ก็ มีอัปเดตนะครับ สี่จุดห้า ปีมาแล้วนะครับ ในอัปเดตรอบนี้นะครับก็จะเป็นเบ็ดแสงเข้าเป็นตู้ใหม่เลยนะครับ นี่เลยนะ เบ็ดแสงตัวนี้เลยนะครับแสงแห่งผู้พิทักษ์ราชินีอลิซาเบธนะครับ เอลิซาเบธนะครับโอเคแล้วก็เราไปดูกิจกรรมกันก่อนนะครับ กิจกรรมนะครับจะมี login นะครับได้สองร้อยเพชรจากตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวอันนี้นะครับ นี่จะขอข้ามเลยนะครับ โอเค แล้วก็ในกล่องจดหมายนะครับมี ได้ของ สิบเพชรนะครับแล้วก็ได้ของเทพอสูรต้นกำเนิดนะครับ แล้วก็ของเบลมอสนะแล้วก็ได้สร้อย เอส เอส อาร์ สามอันนะครับที่ปลดดาวอีกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเอาไปเล่นกิจกรรมนะ โอเค ทีนี้นะครับกิจกรรมนะครับอันแรกนะครับ ตัวนี้จะได้ที่ปลด limit นะครับ ที่ว่าปลดทีเดียวจะ ไม่แน่ใจนะว่าตัวนี้จะเป็นเวลเก้าสิบหรือเวลร้อยนะครับที่ว่ากดทีเดียวจะได้เวลเก้าสิบเลยนะ ตัวนี้นะครับ ถ้าภารกิจให้ครบเจ็ดอันนะก็จะได้นะครับเหรียญตัวนี้นะ ในภารกิจก็จะมี ตัวสุ่มนะครับตู้ใหม่ของอลิซาเบธเลยนะครับแล้วก็ตัวกิจกรรมนะครับ แล้วก็พวกสร้อยนะครับมานะ โอเค นี่เนี่ยครับตามนี้เลยนะ แล้วต่อไปนะครับพรนะครับ อันนี้ก็จะ part แรกจะมีแค่ถึงเลเวลสองนะครับ part ที่สองถึงจะมีเลเวลสามเลเวลสี่เลเวลห้านะครับ แล้วก็กิจกรรมต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็น ตัวกิจกรรมที่ผมเคยพูดในต้นคลิปนะครับว่าได้จาก login นะครับแล้วก็จาก กิจกรรมที่ให้ทำภารกิจนะครับ ในกิจกรรมตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลก่อนนะครับ อันแรกนะครับก็จะเป็น ตามนี้เลยนะครับ นี่ stage แรกจะเป็นอันนี้นะครับ stage อันที่สองก็จะเป็นอันนี้นะเฮ้ยไม่ใช่ดิพูดผิดนะเนี่ย เดี๋ยวผมพูดผิดนะ มันไม่ได้ใช้ตัวอัน อันตัวกิจกรรมนะครับ มันใช้เป็น โล่ตัวนี้นะครับ นี่นะ มันใช้โล่เอานะ โอเค พูดผิดครับ ขออภัยด้วยนะเมื่อกี้ ชั้นที่หนึ่งจะได้เป็นอันนี้ ชั้นที่สองจะได้เป็นพวกนี้นะครับ ชั้นที่สามนี้จะได้เซตการ์ดตัวมาใหม่นะครับ นี่อันนี้นะครับ ยังไม่ได้ครบเซตนะครับ แต่มันจะให้เล่นในกิจกรรมนะครับ พวกนี้ แล้วก็มีพวกข้างนะครับ ก็ตามนี้นะครับ stage ที่สิบ stage สุดท้ายนะครับ ก็จะได้ตั๋วอีก ประมาณสิบห้าใบนะครับ อืมสำหรับกิจกรรมตรงนี้นะครับ กิจกรรมต่อไปนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมตีบอสนะครับ ของเรามันก็ มี เซตการ์ดนะครับอันหนึ่งนะ แล้วก็มีสร้อยมีเหรียญ แอล อาร์ ด้วยนะครับ ตัวนี้คือดีมากนะ เพราะว่าปกติอะ เหรียญอันนี้ไม่ค่อยมาพวกกิจกรรมอย่างนี้นะครับ ส่วนมากจะได้จาก Arena Challenge นะครับ หรือไม่ก็ที่กำลังแจก login ตอนนี้นะครับ ถือว่าดีนะมากิจกรรมอย่างนี้ครับ แลกได้สูงสุด สิบ เหรียญเลยนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็อาหารตรงนี้นะครับ คุณสมบัติก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เพิ่มปริมาณนะครับ ได้รับวัตถุดิบเสริมพลัง costume และวัตถุดิบวิวัฒน์ จากศึกทำลายล้างนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามนี้นะ โอเค แล้วก็มีศูนย์แลกเปลี่ยนคิงนะครับ ก็เหมือนปกตินะครับ ตรงศูนย์แลกเปลี่ยนคิงนะ โอเคมานะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมขอรับของ เออผมลืมรับของนะ ลืมรับของพวก เพจอะไรนะ เดี๋ยวผมจะไปสุ่มตู้ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ แล้วเราจะไปดู line up ตู้เลยนะ อันนี้รับให้หมดเลยนะครับ ปล่อยทิ้งไว้ก็หายนะ ถ้าไม่รับนะครับ นี่ก็สิบเพชรโอเค นี่กิจกรรมเก่า มานะครับ เราไปดูตัวในตู้กันก่อนนะครับ line up ตู้นะ อันแรกเลยนะครับ จะเป็นเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบ็ดแสงตัวใหม่มาเพิ่มเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าเพื่อนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะออกดีหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นมาเอลนะครับ ดัตนรกปลาแสงนะครับเอคานอปลาแสงนะ แล้วก็ บันแสงนะครับ ดัดสามพันปี ตัวนี้จะมีแจกนะครับ ในกิจกรรมนะ รอนะครับ แล้วก็มีพวก ตามนี้เลยนะครับ ในตู้นะ ถือว่าดีนะ ที่ผมอยากได้นะครับ อยากได้ล็อกซี่ตัวนี้นะครับ ผมยังไม่มีนะ แล้วก็ ทิตันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ สี่ตัวนี้ถ้าอยากให้ดูเลทขอให้ได้หนึ่งในสี่ตัวนี้นะครับ นี้ไม่ขอหวังมากนะครับ เดี๋ยวผมขอดูกิจกรรมก่อนนะ เผื่อมีอะไรพลาดนะครับ อ๋อ ตัว ดัดสามแจกดัดสามปี พูดผิดนะครับ ตัวแจก ดัดสามพันปีนะครับ จะมาใน part สองนะ โอเค part แรกก็มีเท่านี้ก่อนนะครับ ไป เดี๋ยวเราไป ลองสุ่มกันนะครับ ในสี่ร้อยเพชรของผมจะได้ ตัวอะไรบ้างนะครับ จะแจกหรือจะร่วงนะครับ มาสามสิบเพชรแรกนะครับ คลิปแดงนี้ผมว่าไม่น่าได้แล้ว โอเค เงียบนะครับ สามสิบเพชรแรกของเรา ไปต่อครับ ควรสุ่มนะครับ ตู้นี้นะ ผมว่า โอ้โห ตัวในตู้นี้โคตรดีเลยนะ พวก แสงมืดมาอย่างเยอะนะครับ ต่อนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตัวในตู้นี่น่าจะ แสงมืดนี่น่าจะขาดเบ็ดแสงตัวเก่านะครับ แล้วก็ ราชาปีศาจนะครับ ที่เป็นตู้ที่มา ช่วงก่อนนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อืม แล้วก็ตัวอะไรอีกมีไหม น่าจะขาดสองตัวนี้นะครับ ตัวแสงมืดเฟสนะครับ มา รอบนี้การันตี เอส เอส อาร์ แน่นอนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ตัวอะไรนะ แต่ผมมีความรู้สึกว่าถ้า ดาบ ของ ตัวนี้มาผมรู้สึกว่ามันจะได้ตัวดีนะครับ ตัวที่เท่าไหร่เมื่อกี้ ประมาณตัวที่เจ็ดหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ทำไมคลิกข้ามไม่ได้เนี่ย อ๋อ ต้องคลิกข้างบนนะครับ ตัวนี้หรือเปล่า ยังไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ใช่นะ ตัวต่อไปใช่ไหม ยังไม่ใช่นะครับ เกียร์โมมาแล้วนะครับ มา ตัวต่อไปนี่แหละ ผมว่า โอเค ตัวนี้ตัวอะไร เฟย์ที่ไม่ได้ถือว่าแย่นะครับ ulti ผมยังไม่ตันนะครับที่ถือว่าดีนะ หกสิบเพชรได้ตัวนี้ถือว่าดีนะครับ เฟย์นะครับ เอาไปลงคอนเทนต์ได้หลากหลายมากนะครับสำหรับตัวนี้นะ ผมบอกเลย บอสหมาผมก็ใช้นะครับ พวกบอสนกบอสกวางอะไรผมก็ใช้นะครับ ถือว่าดีถือว่าคุ้มนะครับ ใครมีก็ปั้นได้เลยนะครับ รับรองได้ใช้แน่นอนนะครับ โดยเฉพาะบอสหมานะครับ เอาไปกันไฟนะถือว่าดีมากนะครับ ไป skip ยับๆเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ออกเลยนะ ต่อไปครับ ยังไงรอบนี้ รอบนี้ยังไง ถือกิ่งไม้ผม skip เลยนะ ผมไม่ลุ้นเลยนะครับ ถ้าถือกิ่งไม้นะ โหแตกยับๆแล้วทีนี้ สองร้อยเพชรผ่านไปนะครับรอบนี้ โอ้โห อันนี้ก็แตกเลยครับ โอ้โห รอบนี้ ทองอันเดียว โคตรเกลือเลยนะ รอบนี้ยังไง skip แดงนะครับ เฮ้ย ดาบ ดาบรอดเวนด้วย ท้องฟ้าด้วย มีลุ้นนะ รอบนี้ผมว่ามีลุ้นนะ ทั้งท้องฟ้า ทั้งดาบรอดเวนนะครับ มา ยังไง ไม่แน่ใจว่าอย่างนี้ได้สองตัวหรือเปล่านะครับ เคาน์เตอร์ไป นั่นแหละ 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 ตัวอะไร ตัวอะไร ขอตัวดีๆ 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 หนึ่งตัวนะครับ หรือจะเป็นลุงซ่อนหรือเปล่านะครับ ตัวประมาณตัวที่สามหรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าดูไม่ผิดนะ ตัวนี้ไหม ไม่ใช่นะครับ ตัวต่อไปแหละนะครับ ปึ๊บ ตัวอะไร
抹殺完了。
โอ้โห ตัวที่
任務ならどんな。
ไม่อยากได้นะครับ ผมรู้สึกว่าถ้าได้มาผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าจะเอามาทำไมนะครับ อยากได้ตัวอื่นมากกว่านะ โอเคนะครับ ไม่ ไม่ ยังไม่มีนะ ได้มาก็ไม่ได้ถือว่าเสียหายอะไรนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ โอ้โห ถึงกิ่งไม้อย่างนี้สกิปเลยนะ เมกาด้าแดง นึกว่าจะไม่ออกแล้วนะครับ มันก็ดีนะครับ เอามาอัพอันตินะ ตอนนี้อันติก็ยังไม่ตันนะครับสำหรับตัวนี้นะ มาดูต่อนะครับ สกิปแดง เฮ้ย ท้องฟ้าอย่างนี้ อุ้ย ฝามาด้วย แปลงร่างสองด้วย เฮ้ย รอบนี้ไม่ลุ้นนะครับ อย่างต่ำสองตัวแน่นอนนะครับ ถ้าท้องฟ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็มีป่ามาด้วยนะครับ มีลุ้น มีลุ้นนะครับ รอบนี้มีลุ้น มา หัวขึ้นแน่นอนอย่างนี้นะครับ ตอนนั้นผมเคยสุ่มนะครับ ป๋ามาแต่ว่าเป็นป๋า ล่างแสงนะครับ นี่ไงพูดยังไม่ขาดคำนะครับเฮ้ยมาว่ะเฮ้ยรอบนี้การันตีนะเนี่ย เหมือนจะเป็นการันตีเบ็ดแสงตัวใหม่หรือเปล่าอย่างนี้นะครับนี่ใครที่ยังไม่เคยดูนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเจอกับตัวเองนะครับคือครั้งที่สองนะอันนี้นะ ก็คือน่าจะเป็นตัวการันตี ตัวหน้าตู้แน่นอนนะครับนั่นไงว่าแล้วนะครับอืม โอ้โหเฮ้ยมาว่ะ ยังไม่การันตีเลยนะครับมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ ผมว่าน่าจะมีทองซ่อนอีกหนึ่งตัวแน่นอนนะครับแต่ว่าผมจะสคิปเลยแล้วกันนะครับ นั่นไงบานแสง เฮ้ยรอบนี้ได้แสงสองตัวเลยคุ้มมากนะครับถ้าสมมุตินะครับสี่ร้อยเพชรผม สุ่มได้เท่านี้ผมก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ อย่างน้อยก็ไม่ได้การันตีนะครับแต่ว่า อุ้ยได้รัดมืดด้วย รัดมืดตัวนี้ สามพันปีนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าผมตันหรือยัง แต่ผมยังไม่ตันนะอาจจะประมาณอันติห้าอันติหกประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะสุ่มอีกเก้าสิบเพชรเลยแล้วกันนะครับ รอบนี้มันการันตีนะครับ สุ่มมาสามร้อยเพชรก็ได้ตัวหน้าตู้แล้วนะ ตอนนี้ผมก็ได้ตัวหน้าตู้มาแล้วผมก็รู้สึกว่า จะเกลือหลังจากนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เหลือเหลือประมาณหกสิบเพชรเนี่ยนะครับจะเกลือก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่า เราได้ตัวหน้าตู้มาแล้วนะครับ ที่รอบนี้ป๋ามาด้วยที่ ได้ตัวอะไรที่ได้ชุบ มันแสงแล้วก็คิง ถือว่าดีนะครับ มา สามสิบเพชรสุดท้ายนะครับคุ้มนะ ได้อย่างนี้คือคุ้มเลยนะครับตอนนี้คุ้มแล้วนะครับสี่ร้อยเพชรผม โอเคถึงแม้ว่า ช่วงแรกๆจะ เกลือไปหน่อยนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าหลังๆมาเราก็ได้ตัวหน้าตู้ได้บานแสงได้ดัดสามพันปีนะครับตัวการันตีสามร้อยนะ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ คุ้มเลยแหละนะครับ เอ เอส อาร์ ก็ออกเยอะนะ โอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะ แล้วก็ใครที่กำลังสุ่มนะครับก็ขอให้ได้ดวงดีๆนะ เหมือนผมนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับไปละอันนี้คือไม่ต้องการันตีนะก็ได้มาแล้วนะครับโอเค